สวัสดีครับผมพระบ้าน ยอดนิยมนะครับนุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่เจ็ดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับสนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ช่องทางนี้เลยนะครับ คลิปช่องน้องใหม่ของวงการนะครับนุ้ยพระบ้านยอดนิยม เบอร์โทรเบอร์ไลน์แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับเหมามาใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งชุดนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ รายการแรกนำเสนอเครื่องรางเก่าโบราณยอดนิยมนะครับ เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดไม้ เก่าโบราณน้ำหนักเบานะครับถักเชือกลงรักเก่า หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะครับ สุดยอดเครื่องรางเก่าโบราณนะครับ ยังสวยนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับแคล้วคลาดคงกระพัน มหาอุดและก็โชคลาภนะครับ นำไปพกติดตัวนะครับหรือ เดินทางนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับให้พ้น ภัยนะครับเก่ามากๆนะครับถักเชือกลงรักเก่า ข้างในเป็นไม้นะครับน่าจะเป็นไม้ลวกนะครับ เก่ามากนะครับรักเก่าโบราณครับ ตะกรุด เก่ายอดนิยมหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับ ต่อไปก็เป็นพระกุเก่านะครับของจังหวัดอยุธยานะครับพระปุหนังครับ เป็นเนื้อชินนะครับเนื้อชินเก่าโบราณเลี่ยมพลาสติกสวยงามมากนะครับ สุดยอดพระสายเหนียวของจังหวัดอยุธยานะครับสมัยเก่านะครับ เนื้อชินเงินสวยงามมาก เลี่ยมโบราณนะครับคลาสสิกนะครับ เลี่ยมเก่ามากๆครับ เฉพาะเลี่ยมก็น่าจะหลายสิบปีครับ พระปุหนังอยุธยา กุโบราณนะครับสุดยอดสายเหนียวครับ สภาพเก่ามากนะครับ ท่านที่ชื่นชอบสายพระกุไม่ควรพลาดนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับช่องน้องใหม่ของวงการนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆชอบใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับสองสี่หกห้านะครับ สุดยอดเกจิ โบราณนะครับจังหวัดอยุธยาเช่นกันนะครับเป็นเหรียญหล่อ สวยงามมากครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน เกจิ ยุคโบราณนะครับสมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่า เนื้อแห้งๆสวยๆนะครับ เก่ามากๆนะครับ หลวงปู่จันทร์ วัดบางมอนครับ แห่งเมืองกรุงเก่านะครับ เป็นพระหล่อนะครับเนื้อทองผสมโบราณนะครับ ได้เก่าได้แห้งธรรมชาติครับหล่อหูขวาง สวยงามนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณ พระมเหสวนสองหน้าครับ เรียบใช้อยู่นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ พระมเหสวนสองหน้าเก่ามากๆนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พระหล่อยอดนิยมครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระหล่อเก่าโบราณบ้านๆครับ พระมเหสวนสองหน้า เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับ เป็นเนื้อทองผสมหล่อหนาสวยคมชัดครับ เก่ามากๆนะครับ ต่อไปก็มาชมเหรียญยอดนิยมของวงการนะครับ หายากมากๆครับเหรียญนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อเงินครับ หลังยันตีนะครับ หรือยันตารางนะครับ ยันตีนี่สิงเหนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อเงิน โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ ส่งฟรีทุกรายการไปรษณีย์ไทยนะครับ เหรียญเนื้อเงินเก่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ ยังสวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปีพศนะครับ พศน่าจะอยู่ด้านหลังนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ พศอยู่ตรงนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญอายุครบนะครับ แปดสิบสี่ ปีนะครับ หลวงปู่โต๊ะ แปดสิบสี่ ปีนะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่เหรียญยังสวยนะครับ บางนะครับ เหรียญเนื้อเงินเก่า ได้มาสองเหรียญนะครับ ของเด็ดๆเก่าๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเนื้อเงินรูปไข่หนักนะครับ เหรียญเนื้อเงินหลวงปู่โต๊ะครับ เหรียญนี้ปีหนึ่งศูนย์นะครับ ยอดนิยมรุ่นแรกครับ เหรียญเนื้อเงินรุ่นแรกหนึ่งศูนย์ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีสวยคมชัดนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เหรียญเนื้อเงินพระครูวิริยะกิติ ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ครบ แปดสิบ ปี สองพันห้าร้อยสิบ ครับ สวยคมชัดครับ เนื้อเงิน สวยเก่าทั้งคู่นะครับ เผื่อเจอลูกศิษย์หรือท่านที่ศรัทธาบารมีหลวงปู่โต๊ะนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จกันบ้างนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จบงานเหมามานะครับ ช่องน้องใหม่ของวงการนุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่เจ็ด สนใจรายการไหนแอดไลน์หรือติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่าสวยแห้งๆนะครับ เนื้อสวยเก่าตามนี้นะครับ บางมากนะครับ แต่มีน้ำหนักครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับ องค์ที่หนึ่งครับ เก่ามากๆครับ ฝากกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับ องค์ที่หนึ่งต่อกันด้วยองค์ที่สองนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยลำดับที่สองคาบเก่าสวยตามนี้นะครับ พระสมเด็จเก่าๆแห้งๆองค์ที่สอง มีคราบเก่างดงามนะครับ เผื่อเจอเนื้อคู่หรือท่านที่สนใจนะครับ ช่องน้องใหม่ของวงการนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่เจ็ด เนื้อสวยเก่าเดิมครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ พระสมเด็จบางๆแห้งๆ เนื้อเก่ามากๆนะครับ ลำดับที่สอง น่าจะลงรักนะครับ พระผ่านการลงรักน้ำเกี้ยงน้ำเกี้ยงเก่ามานะครับ องค์ที่สองต่อกันด้วยองค์ที่สามนะครับ พระขวัญใจมหาชนนะครับ เนื้อเก่ามากๆครับ ผ่านการใช้มาชัดเจนนะครับ เนื้อสวยสุดๆครับองค์นี้นะครับ ลำดับที่สามครับ คาบความเก่าชัดเจนครับ พระสมเด็จเก่าแห้งสวย องค์ที่สาม พระเก่าๆแห้งๆบ้านๆนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ อี พี ที่เจ็ด สุดยอดพระเก่าๆสวยๆบ้านๆ องค์ที่สามของรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่ พระสมเด็จเก่าโบราณนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์เก่าสวย เรียนเชิญทุกท่านนะครับ พระสมเด็จวัดเกต พระสมเด็จเกตทะลุซุ้มนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์เห็นชัดเจนครับ เก่ามากๆครับ มีเส้นรองใต้ฐานนะครับ งดงามสุดๆครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ ต่อไป ด้านหลังนะครับ หลังภาษาจีนนะครับ น่าจะเป็นการอวยพรนะครับ หลายตัวนะครับ เก่ามากครับ พระสมเด็จ หลังภาษาจีน บางมากนะครับ เนื้อบางๆเก่าๆแห้งๆนะครับ เนื้อแกร่งมากนะครับ พระสมเด็จหลังภาษาจีนองค์ที่สี่ ต่อไปก็มาชมเหรียญรอห้านะครับ เหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เสด็จประพาสยุโรปนะครับ เมื่อรศหนึ่งหนึ่งหกครับ เนื้อเงินขอบกระบอก ห่วงเชื่อมเดิมนะครับ ยังอยู่นะครับ หูเชื่อมนะครับ เก่านะครับ เหรียญเนื้อเงินยอดนิยม มีตอกภาษาอังกฤษนะครับ เหรียญนี้น่าจะทำจากต่างประเทศนะครับ ตัวภาษาอังกฤษคมชัดนะครับ ตอกภาษาอังกฤษเก่า เหรียญเนื้อเงินยอดนิยมครับ เสด็จพ่อรอห้า เป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับ เหรียญเสด็จกลับ ตัวหนังสือนะครับ คมชัดนะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดให้ชมกันทุกมุมนะครับ สวยงามนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้านหลังก็ รอสอนะครับ รัตนโกสินทร์ศกรศหนึ่งหนึ่งหก ที่ระลึกในการเสด็จจากพระราชดำเนินประพาสยุโรปนะครับ เหรียญเสด็จกลับครับ สวยเก่ามากนะครับ ท่านใดอยากได้เป็นเจ้าของอยากได้ไปใช้ไปบูชา หรือเก็บเป็นสะสมนะครับ ของสะสมเก่าๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งเหรียญก็เป็นเหรียญเสด็จพ่อรห้าเช่นกันนะครับ เหรียญราชมังคลานะครับ เนื้อเงินเหรียญราชมังคลานะครับ ยุคโบราณอายุร้อยกว่าปีครับ สมบัติเก่าแก่นะครับ คนเคยรวยนะครับ มรดกตกทอดกันมานะครับ เนื้อเงิน ยางปีเงินออกสีม่วงๆนะครับ อีกหนึ่งเหรียญก็เป็นเหรียญรัชกาลที่หกนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญห่วงเชื่อมใหญ่ เหรียญพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่หก เหรียญขอบกระบอกเก่านะครับ ได้ธรรมชาติครับ เนื้อเงิน ที่ระลึกงานพระบรมราชาภิเษกนะครับ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ รศหนึ่งสามศูนย์ครับ รัชกาลที่หก เนื้อเงิน ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นานๆจะหาเจอสักเหรียญนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ เก่าๆโบราณครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญเสมา ยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เก่ามากๆนะครับ และแห้งสุดๆครับ สุดยอดหายากนะครับ เหรียญเนื้อเงิน ให้ชมกันชัดๆนะครับ พศตรงนี้นะครับ สองสี่หกเจ็ด สวยเก่าแห้งเดิมๆครับ บางมากนะครับ เหรียญนี้นะครับ เนื้อเงินเก่า หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญบางๆนะครับ ก็จะจับยากหน่อยนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เนื้อเงิน สองสี่หกเจ็ด ครบร้อยปีพอดีนะครับ บางสุดๆครับ ต่อกันด้วยพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ เป็นพระเกจิเก่ายอดนิยมจังหวัดอยุธยาครับ ผงเดิมยังอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเกจิยอดนิยมครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค เป็นพระเนื้อดินเก่ายอดนิยมนะครับ พิมพ์ขี่ไก่หางพวง ซึ่งเป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์นิยมที่สุดนะครับ ในตระกูลเนื้อดินเก่า หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ ผงสวยเดิมนะครับ เก่ามากๆครับ ถ้าเจอท่านที่สนใจนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญยอดนิยมนะครับ ของวงการนะครับ เกจิเก่าของจังหวัดอยุธยานะครับ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมของวงการนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ หลวงพ่อขันนะครับ เกจิยุคโบราณนะครับ ยุคเดียวกับหลวงพ่อกันวัดพระญาติ เหรียญเสมาหูเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมเงินเก่า หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบครับ พระอาจารย์ขันนะครับ เกจิโบราณนะครับ บางมากๆ ยอดนิยมนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ จัดว่าเป็นเหรียญสุดยอดหายากนะครับ ผิวเก่าๆแห้งๆธรรมชาติสุดๆครับ เหรียญยอดนิยมหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห่วงเชื่อมเดิมยังอยู่นะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เหรียญเก่าเก็บมาใหม่ๆล่าสุดนะครับ ต่อกันด้วยภาพถ่ายยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ สองสี่แปดสอง ภาพเลี่ยมเก่าเดิมนะครับ กระดาษเป็นกระดาษน้ำตาลนะครับ เก่ามากๆนะครับ หุ้มเก่าโบราณครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ สวยคมชัดนะครับ สุดยอดเกจิเก่านครสวรรค์ครับ หลวงพ่อเดิม กระดาษนะครับ น่าจะออกซีเปียนะครับ ยุคเก่า ประสบการณ์สูง ต่อกันด้วยเหรียญเกจิภาคอีสานนะครับ ยอดนิยมอีกท่านหนึ่งนะครับ หลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญกลมใหญ่ปีศูนย์แปด เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม สวยคมชัดตามนี้เลยนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เหรียญยอดนิยมครับ รุ่นแรก จังหวัดสุรินทร์ครับ ต่อไปก็เป็นพระขุนแผนแสนสถานนะครับ พระขุนแผนเมตตามหานิยมนะครับ ลงรักปิดทองเก่า พระขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ รักและทองนะครับ สวยเก่ามากๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ หน้าตาติดชัดเจนครับ จุ่มรักหนาๆที่สวยนะครับ พระขุนแผนเก่ายอดนิยมนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล เมตตามหานิยมค้าขายสุดยอดนะครับ สวยงามนะครับ มีหน้ามีตานะครับ เก่ามากๆ ต่อไปก็เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ เสด็จพ่อรอห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขอบกระบอก หลังป่าหลังไปขี่ช้างนะครับ เหรียญป่าพ่อนะครับ องค์นี้นะครับ เหรียญเนื้อเงินครับ เก่าเดิมนะครับ ขอบกระบอกคมชัด สุดยอดหายากนะครับ เหรียญป่าพ่อครับ รัชกาลที่ห้าเนื้อเงิน ยางปีเงินออกนะครับ ม่วงๆนะครับ ด้านหลังจะเห็นชัดเจนนะครับ เหรียญป่าพ่อรอห้าครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ วัดป่าถ้ำขาม เหรียญหันข้างเนื้ออวาก้ายอดนิยมครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ห่วงเดิมยังอยู่นะครับ ผิวสวยๆเก่าๆแห้งๆนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่น อุดมสมพรนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ น่าจะเป็นบล็อกนิยมนะครับ ซูมให้ดูชัดๆครับ ตรงนี้นะครับ บล็อกงามเอก เป็นบล็อกงามเอกนะครับ ใต้สังคตินะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ เนื้ออัปปาก้าปีหนึ่งห้า งามเอกครับ เหรียญเก่าหายากของวงการนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ วัดวิหารทองจังหวัดชัยนาทครับ เก่าเดิมๆนะครับ เก่ามาก หลวงพ่อโตยอดนิยมนะครับ จังหวัดชัยนาทครับ สองสี่เจ็ดแปด ท่านเป็นพระเกจิ ยุคเดียวกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เนื้ออัปปาก้า สองสี่เจ็ดแปด ครับ หลวงพ่อโตวัดวิหารทอง เหรียญเก่าในตำนานนะครับ อายุเกือบร้อยปีครับ ยังสวยนะครับ เกจิ ยอดนิยมนะครับ ศึกษาวิชาเดียวกันกับหลวงปู่สุขนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ กับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ หลวงพ่อโตนะครับ วัดวิหารทอง สองสี่เจ็ดแปด ครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ เจอแบบนี้ต้องรีบจัดด่วนนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ของเก่าๆสวยๆนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ต่อไปก็มาชมเครื่องรางของขลังกันบ้างนะครับ แพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกนะครับ เลี่ยมกระเช้าเงินเก่า กระเช้าไม่ใช่เงินนะครับ ขออภัยนะครับ กระเช้าธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นแพะเขาควายเผือกแกะสีน้ำผึ้งนะครับ ท่านเป็นเกจิเก่าสุดยอดของจังหวัดระยองนะครับ วัดหนองกระบอกครับ หลวงพ่อแพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกครับ มีจานนะครับ ยังเห็นรอยจานนะครับ เขาควายเผือกนะครับ แกะนะครับ แห้งๆซีดๆเก่าๆเป็นเส้นๆนะครับ ตามตำรานะครับ แพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ แล้วก็โชคลาภนะครับ เป็นเขาควายเผือกแกะนะครับ อยู่ในกระเช้าเก่าเดิม ต่อไปก็เป็นเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำนะครับ องค์นี้นะครับ อยู่ในกรอบเงินเก่าโบราณครับ สวยงามคลาสสิกมีเสน่ห์สุดๆนะครับ เลี่ยมเดิมๆแห้งๆเก่าๆ เตารีดปีศูนย์ห้ายอดนิยมนะครับ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ จังหวัดปัตตานี ผิวแห้งเก่าเดิมๆนะครับ พระใช้มานะครับ พระโบราณบ้านๆเลยนะครับ บ้านคนจีนเก่านะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินหน้านกฮูกนะครับ เลี่ยมกระเช้าเงินโบราณเช่นกันนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพิมพ์หน้านกฮูก กระเช้าเงินเก่าสวยนะครับ คลาสสิกมากนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญเงินนะครับ ลงถม เทพเจ้าแห่งล้านนานะครับ หรือนักบุญแห่งล้านนานะครับ ครูบาศรีวิชัย สองสี่แปดสอง ครับ สุดยอดหายากครับ เหรียญเนื้อเงินหลังท้องกระทะ เชื่อมห่วง ห่วงเชื่อมเก่าเดิมๆนะครับ เชื่อมเงินนะครับ เหรียญเนื้อเงินครูบาศรีวิชัยนะครับ สองสี่แปดสอง หายากมากๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เนื้อเงิน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดอยสุเทพครับ หลังเป็นท้องกระทะนะครับ เก่ามากๆครับ ยางปีเงินออกนะครับ ม่วงๆเก่าๆ ห่วงเชื่อมก็เป็นห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะครับ น่าจะเป็นช่างคนจีนครับ สมัยก่อน ครูบาศรีวิชัยนะครับ ประมาณปี สองสี่เจ็ดสองถึงแปดสอง นะครับ เก่ามากๆ ต่อกันด้วยเหรียญหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินเก่า สองสี่หกหนึ่ง ครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่โบราณนะครับ วัดโพนะครับ เหรียญนี้ เหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงกระไหลเงินเก่าแห้งๆครับ หลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท สวยคมชัดนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ หลังยันบางนะครับ บางมาก ด้านหลังมีจานเก่า ในการสร้างโบสถ์นะครับ วัดโพธาราม สองสี่หกหนึ่ง ที่ระลึกนะครับ จุดนี้นะครับ มีรอยจานนะครับ จานเก่ามากครับ ยังเห็นชัดเจนนะครับ เหรียญหลวงปู่สุข ห่วงเชื่อมเก่านะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เหรียญพระพุทธชินราช สองสี่หกหนึ่ง ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ ต่อไปก็มาชมเหรียญเก่ายอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่หายากมากนะครับ หลวงพ่อลาวัดโพสี สองสี่หกแปด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับ ท่านใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับ เงินเข้าไม่ขาดมือนะครับ เหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สองสี่หกแปด ครับ เหรียญเสมาเนื้อทองแดงกระไหลทองเก่า สวยมากและเก่ามากนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ยอดนิยมนะครับ สองสี่หกแปด หลวงพ่อลาวัดโพสี ด้านหลังเป็นพระนาคปกนะครับ น่าจะเป็นพระประธานในโบสถ์ท่านนะครับ เก่าเดิมนะครับ หลวงพ่อลาวัดโพสี จังหวัดสิงห์บุรีครับ สองสี่หกแปด ของดีของเด็ดนะครับ เรียนเชิญทุกท่าน พระสวยๆทั้งนั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อเงิน อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับ รุ่นเสาห้านะครับ รูปหล่อโบราณนะครับ รุ่นนี้นะครับ น่าจะสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หรือ สิบสาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื้อเงิน หล่อโบราณนะครับ เป็นพิมพ์หล่อโบราณเก่า หลวงพ่อพรหมนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ปลุกเสกพิธีใหญ่เสาห้า ตอกเลขห้าไทยนะครับ เป็นตัวตอกโบราณนะครับ สวยมากครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมเนื้อเงิน สร้างน้อยหายากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะพศสิบเอ็ดครับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อีกหนึ่งเหรียญของวงการนะครับที่พบเจอได้เยอะมากนะครับเหรียญเนื้อเงินรัชกาลที่ห้า ห่วงเชื่อมเก่าเดิมๆนะครับสวยงามคลาสสิกหลังตาแผ่นดินนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับอายุเหรียญนะครับผ่านการใช้มานะครับแต่เหรียญยังมีเสน่ห์คลาสสิก ห่วงเชื่อมหูเชื่อมเก่า เหรียญเนื้อเงินยอดนิยมครับรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เหรียญกลมใหญ่นะครับ มาใหม่ๆล่าสุด ท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการนี้กันด้วยสุดยอดหายากเหรียญหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ มีจานนะครับสวยคลาสสิกนะครับ หลวงปู่สุขยอดนิยมนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆให้ชมชัดๆนะครับ เหรียญหล่อเนื้อทองแดง หลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่า สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับสองสี่หกหกครับ คาบเก่าสวยคมชัดนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมช่องน้องใหม่ของวงการนะครับ มีแต่ของเก่าๆเด็ดๆทั้งรายการนะครับ ขออภัยนะครับยังมีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เกือบลืมนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้ออัปปาก้าครับ เป็นเหรียญยอดนิยมรุ่นแรกสร้างน้อยหายากครับสองสี่เก้าเจ็ด สุดยอดหายากนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมครับ เก่าเดิมๆนะครับลากันไปด้วยเหรียญนี้เลยนะครับ สนใจอย่าช้าอย่าพลาดนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สองนะครับ เก่าเดิมๆนะครับเนื้ออัปปาก้าหายากมากสร้างน้อยนะครับ รุ่นแรกครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม